ให้ นะครับผมแต่ก็ขอให้รักษาความสะอาดกับข้าวอย่าเอาเขาไปกินให้หันนะลูกมันสิเหม็น นะครับมันสิเหม็น เราจะบอกว่าลำบากเนี่ย คือแค่เดือนกวนเนี่ยมันก็ไม่เป็นส่วนตัวแหละว่าเรามาอยู่ที่ทำงานใช่ไหมแต่พี่ก็ไม่อยากให้ทุกคนไปเสียตังค์ ค่าหอพักค่าหอพักข้างนอกแต่จริงๆมันก็มีหอพักถูกๆเอ๊ะพักข้างนอกบ่ลูก หอเท่าไหร่ 1,800 บาทรวมไฟน้ำเท่าไหร่ 2,000 กว่าถ้าเขามาอยู่แล้วถ้าเขามีภู มีรายได้คิดว่าไปดูแลตัวเองได้ตรงนั้นจะเช่าไว้ทั้งปีก็ได้ แต่อันนี้เขาอยู่แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ออกงานหรอก จังเกษมมากวิไลเราก็อยู่บ้านพักตลอดมาอยู่5 ปีแล้ว นะฮะจังเม่นถึงสี่ก็อยู่บ้านพักตลอดเป็นบ่ ไอ้สันพักข้างนอกบ่ สันพักข้างนอกใส่ผู้ใดพักข้างนอกเนี่ยยกมือ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวติดแอร์ให้แต่ต้องซอยกันรักษาความสะอาด นะครับก็ขอ คือความสะอาดคือทำมันสะอาดมันก็น่าอยู่ไหมแล้วของกินเขาอย่าเอาเข้าไปในห้องออกมากินข้างนอกเดี๋ยวคั่วข้างนอกแล้วเนี่ยที่จะสั่งโต๊ะอาหารมาให้ดี มันจะได้เป็นสัดส่วนกัน นะครับกูต่อยเขียนเบี้ยนไป เอากระดาษชาร์ตเขียนให้หน่อยใครลายมือสวยเอาไปติดไว้ใส่ดี ติดไว้หน้าห้องอะไรนั่นก็ได้หน้าห้องเครื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวจังใหญ่ไปติดอยู่ครัวเดี๋ยวรอ น่าสิประมาณบ่เกิน2 อาทิตย์มั้ง แล้ว นะครับวันนี้ว่าจะไปซื้อของมาแจก หมดเวลาก่อนต้องมีเหตุหลายอย่าง เปลี่ยนรถ งุ้มเบาะรถบัสใหม่ ก็เคลียร์เอาเครื่องเสียงออกหมดให้รถโล่งที่สุด เปลี่ยนหลอดไฟ แล้วก็เปลี่ยนพัดลมใหม่หมด เปลี่ยนพัดลมใหม่หมดเลย คือผนังทั้งรถเนี่ยคือรื้อออกหมดเลยแต่ว่าวันที่งานที่30 31เนี่ย จะต้องไปเช่ารถไปก่อนเพราะว่ารถเราเข้าอู่ นะฮะผู้ใดมานอนแล้วคืนหนึ่งใครมาก่อนนะฝันดีบ่ โอ้ปอปันใดมานะฝันวางใดก็วางสั้น โอ้นอนมาไปหลาม มันแปลกที่ เขาจะมีศาลพระพรหมกันทุกคนวันศีลวันพระอยากไปไหว้ไปขอพรตรงนั้นก็ได้ นะฮะเริ่มต้นจากบ้านเขาไอ้ก็ขอพรอยู่หม่องนี้นะไอ้บ่ได้ไปขอใส่ดอก นะครับขอหม่องอื่นก็ขออยู่แต่เราเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เพราะเป็นรักษาหม่องนี้ ก็ มีผู้ใดเป็นร่างทรงบ่แถวนี้ อย่านะพี่ไม่ชอบ พี่ชอบพี่ เราต้องอยู่กับความ เขาต้องอยู่ อยู่กับศาสนาพุทธของเขาหรือมีคิดไหมมีศาสนาอื่นไหมครับ โอ้อันนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็ ไม่เป็นไรใช่ไหมไหว้พระก็ไม่เป็นไรมันก็สุดท้ายเราคือคนเฮาคิดดีทำดีมันก็ได้ดีแค่นั้น ไม่ได้เกี่ยวหรอก อิสลามอ๋อไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือส่วนร่วมพอวงเขามันเขาเป็น พูดต้องเคยทำมาแบบนี้อายุระเบียบเพิ่งกับเพื่อผ้าเห็นแบบนี้ ค่ายห่อเดียวกันแต่พี่จะไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คืออันนี้มีไลฟ์สดไหม ไม่ต้องไลฟ์เพราะว่ามันเผื่อ